มาค่ะ วันนี้ Random นะคะ ดวงรายสัปดาห์นะคะ หรือ 7 วันต่อจากนี้นะคะ เป็น Random คุณจะเข้ามาดูวันไหนก็ได้ แต่ก็นับไปเลย 7 วันนะคะ เป็น guideline ของพลังงานทั้ง 7 วันนะคะ รายสัปดาห์นั่นแหละ แต่ไม่ระบุวันนะคะ โอเค สำหรับผู้ที่เข้ามานะคะ มาดูหน่อยว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรที่เป็นพลังงานที่เราอาจจะต้องแบบต้อง take <laughs> ต้อง give ต้อง take บ้างนะคะ ขอคำ guideline ดีๆเนาะ จงเกิดขึ้นนะคะ สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ อันนี้ EP ที่39 เนาะ รายสัปดาห์ 7 วันนะคะ มาเริ่มสิ โอ้โห โอ้โห นี่ก็คือดีมากนะคะ <laughs> ก็คือ9ถ้วยขึ้นมาเลยนะคะ พลังงานของ9ถ้วย สิ่งที่คุณนึกไว้ในใจ กำลังยิ้มยิ้มอยู่ ไม่รู้อ่ะ มันเหมือนรู้สึกบางอย่างกำลังจะเข้ามา บางอย่างที่ดีจะกำลังจะเข้ามาภายใน 7 วันนี้เนาะ อุ๊ย เอา <laughs> งานจะปังค่ะ ไม่ว่าคุณจะรองานจะได้งาน หรือว่าคุณทำหลายอย่างนะคะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งในนั้น คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะคะ จริงๆด้วยบางคนรองานค่ะ บางคนรองาน บางคนรองานเสริม หรือ งานที่สองคุณก็จะได้เหมือนกันนะคะ แต่เหมือนบางคนรอคนรักเก่า หรือรอใครสักคน คิดถึงใครสักคนเนี่ยกำลังมา กำลังจะได้ข่าวหรือสายโสดก็จะมีเกณฑ์จะได้พบแหละนะคะ ตอนนี้คุณแบบวุ่นวายบิซี่นะคะ คิดเยอะคิดแยะมีแบบอะไรเกิดขึ้นโปรเจกต์เยอะมากอยู่บนหัวนะคะ ในตอนนี้เนาะ มาดูว่าภายใน7วันนี้ไฮไลท์ของคุณจะเป็นยังไง ไฮไลท์ของคุณจะเป็นยังไงภายใน7วันนี้ เป็นช่วงที่ไม่ค่อยว่างแหละ อาจจะยุ่งเคลียร์งานนะคะ สะสางงาน รักษาสถานภาพ รักษาตำแหน่ง สะสางงานเพราะอะไรงานมันเยอะ หรือทำงานหนักเพราะจะขยับขยาย เพราะรอผลลัพธ์ที่ดีนะคะ บางคนบางท่านเข้าไปสู่การเรียนรู้ค่ะ การเรียนรู้พัฒนาต่อยอด หรือคุณกำลังแบบหาคำตอบของชีวิต คุณกำลังจะได้คำตอบนะคะ ซึ่งเป็นทางออกที่ดีมาก ถ้าคุณกำลังหาทางออกนะคะ เอาตรงๆนะ7วันนี้สัปดาห์นี้มีแต่งานกับงาน <laughs> นะคะแต่ได้ความช่วยเหลือไหมได้ความช่วยเหลือค่ะสิ่งเก่าๆจะย้อนกลับมาไหมคนโดยเฉพาะคนเก่าๆอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะหรือถ้าไม่คือตัดออกไปเลยจะเป็นความรักที่แบบ รักแบบไม่มีเงื่อนไขสมัยวัยเรียนเข้ามาก็ได้หรือไม่ก็เป็นแบบว่ามีความช่วยเหลือเกิดขึ้นนะคะบรรดาลูกน้องบริวารของเรานะคะถึงคุณจะทำงานแต่คุณก็ได้รับการ support นะได้รับการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากคนรอบข้างที่เอ็นดูเรานะคะ99ขึ้นมา ปัญหาอะไรเหรอปัญหาคือความเหงา ปัญหาคือแบบบางคนกำลังจะตัดสินใจนะคะหลายอย่าง นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองจะเลือกมันคืออะไร <laughs> ดังนั้นก็ต้อง มันไม่พร้อมที่จะเลือก ดังนั้นอะไรก็ตามเวลาคนเราอ่ะอยากจะตัดสินใจ ถ้าคุณเหนื่อยอย่าตัดสินใจถ้าคุณเหนื่อยคุณหิวคุณเพลียคุณโกรธคุณโมโหอารมณ์ไม่เสถียร แนะนำอย่าตัดสินใจเลยนะคะเพราะผลลัพธ์มันจะไม่ดี นะคะให้คุณพักผ่อนก่อนแล้วค่อยเอาเวลานั้นไปหาคำตอบแล้วค่อยตัดสินใจ หรือว่าเลือกอะไรก็ตามนะผลมันถึงจะดีนะคะอย่าไปเลือกอะไร ในสภาวะที่กระทันหันถ้าคุณแบบว่า หลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบจะต้องแบบมองดีๆว่าตัวเองต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นโดยกับคุณคืองานกับความสัมพันธ์นะคะภายใน7วันนี้งานปังมากค่ะความสัมพันธ์ก็แบบปิติยินดีนะคะความสัมพันธ์เลิศนะ ใครที่มีคู่อยู่ก็หันหน้าเข้ามาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยใครที่เหงาอยู่ก็อาจจะไม่เหงานะคะภายในปักนี้นะ เรื่องเงินเป็นไงหมอโบ เรื่องเงินไม่มีไพ่เหรียญขึ้นมาเลย ไม่ใช่แบบว่าคุณจะไม่มีเงินแต่ ในแค่7วันนี้มันไม่ได้มีอิทธิพลโดดเด่นอะไรเกี่ยวกับเงินเลยแสดงว่าอันนี้มาคุณสบายคุณชิลเรื่องเงินนะคะบางทีอาจจะแบบกุกกักกักบ้างแต่ว่าทุกอย่างจะออกมาดี ทุกอย่างจะออกมาดีนะคะเพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณมันเลิศมากมันเป็นเก้าถ้วยเป็นความสุขความมีเหลือเฟือความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ฉันสมปรารถนานะคะนั่งมองแบบ นั่งยิ้มอยู่อะแฮปปี้นะคะ7วันนี้ก็คือเลิศมาก แล้วก็มีข่าวกำลังเข้ามานะน่าจะเป็นข่าวในเรื่องงานกับความสัมพันธ์หรือว่าการศึกษานะคะการเรียนที่รอคอยอะไรอย่างเงี้ยด้วย เดี๋ยวขอ เคล็ดลับภายใน7วันนี้ควรทำอะไรบ้างนะคะ การขยับขยายนะคะเกี่ยวกับงานจะดีมากๆนะคะรอคอยงานหรือรอคอย ข่าวจากทางไกลต่างประเทศก็ได้นะคะได้เหมือนกัน อะไรเนี่ยวิญญาณ ทำบุญกรวดน้ำหน่อยนะ คำแนะนำให้ทำบุญกรวดน้ำคุณอาจจะได้รับข่าวอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียมาหรือบางที อาจจะมีใครอยากจะได้แบบผลบุญจากคุณจากบารมีของคุณนะคะทำบุญกรวดน้ำนะคะ อโหสิให้กับใครสักคนหรือว่า บ้านเราเขาจะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเนาะทำบุญค่ะทำบุญไพ่ขึ้นว่าทำบุญนะ อันที่สอง ขอโทษ มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับการให้อภัยค่ะ ให้อภัยปล่อยผ่านปลดล็อกนะคะ การให้ทานแบบทานอภัยจะดีมากให้อภัยกับคนที่ทำร้ายเราโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยแบบ ติดต่อกันมานานแล้วคนที่เคยมีเรื่องหมางใจกันแบบนานมาแล้วแล้ววันหนึ่งมันอาจจะสายไปแล้วก็คือเราต้องอโหสิให้เขานะคะ เพราะว่าจะช่วยให้การงานของคุณคล่องตัวมาก การให้อภัยหรือว่าปล่อยนกปล่อยปลาเท่าที่ทำได้นะคะ อ่ะขอดูอีกหนึ่งเคล็ดลับแล้วกันอีกหนึ่งเคล็ดลับตรวจดวงชะตานะคะ <laughs> ตรวจดวงชะตานะคะปรึกษานักพยากรณ์แล้วคุณจะรู้ในสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมรับมือ นะคะไปดูคลิปที่เกี่ยวกับหัวข้อนี้นั่นแหละคือคำตอบของคุณนะอะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้ประมาณนี้อันนี้ไกด์ให้นะคะ ถ้าจะตรวจดวงชะตากับหมอโบก็จองคิวมากับแอดมินนะคะ ถ้ารอได้ นะคะแต่คิวไม่เยอะหรอกตอนนี้นะ ทีนี้ขอดูนางฟ้าหน่อยนะคะนางฟ้าอยากสื่ออะไรถึงคุณนะเป็นแมสเซจภายใน7วันนี้ ภายใน7วันนี้ การงานดีมาก go for it นะคะ go for it 7วันนี้นะคะ คุณอยากได้อะไรคุณแบบไปเอามันเลย <laughs> ใส่เลยไม่ใช่ใส่เลยคือเขาเรียกว่าเทคนะคะมีโอกาสมาคว้าโอกาสอะไรที่จะทำลงมือทำไปเลยนะคะ7วันนี้คำอธิษฐานและก็ความคาดหวังในเชิงบวกของคุณเนี่ยจะได้รับการตอบรับนะคะ เอาตรงๆได้รับการตอบรับแล้วนะคะส่งสัญญาณแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะได้ทำงานร่วมกัน นะคะ แล้วก็ มันเป็นเหมือน ยังเฝ้าดูนะคะคุณอยู่ในตอนนี้ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะ หรือเส้นทางชีวิตอะไรต่างๆของคุณเนี่ยนะคะเพราะมันจะพาคุณไปให้ไกลมากอย่างแท้จริงหมายความว่ายังไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้ามองคุณอยู่เห็นไหม ทุกสิ่งที่คุณขอทุกสิ่งที่คุณขอคำไกด์ไลน์ขอแนวทางขอ ต่างๆนานาหรือแม้แต่อธิษฐานนะคะคำอธิษฐานส่งถึงค่ะแล้ว กระบวนการนี้นะคะอยู่ในกระบวนการแล้วกำลังจะมาแล้วเขาก็เฝ้ามองคุณอยู่ด้วยนะคะกับสิ่งที่คุณทำนะคะอยู่ในเส้นทางของคุณต่อไปนะคะอะไรก็ตามอย่า give up เนาะ เพราะว่ากำลังเฝ้ามองอยู่นะ ตอนนี้ฉันมองเธออยู่นะ ประมาณนี้นะคะ ดีมากนะ แสดงว่า อะไรก็ตามที่คุณอยากจะ จัดการลงมือทำนะคะทำได้เลยเพราะโอกาสมาแล้วนะคะ อย่า give up เหนื่อยก็ต้องอดทนหน่อยนะคะ ว่าไม่มีอะไรไม่เหนื่อยนะ ขอให้เป็น 7 วันที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ อีกหนึ่งสิ่งก็พยายามที่จะแบบ กินวิตามินด้วยนะคะ บำรุงสมองบำรุงร่างกายคนเราอ่ะ เขาบอกว่าถ้าร่างกายไม่แข็งแรงหรือร่างกายของคุณแบบ สุขภาพไม่ดี คุณจะขอพรได้ไม่เต็ม 100%จะได้น้อยข้อ แต่ถ้าร่างกายเราแข็งแรงมากสมบูรณ์มากคือคุณมีพลังมากพลังชีวิตมาก คุณจะสามารถขอพรได้หลายข้อนะคะ อันนี้คือแบบมีหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกมานะคะ ขอให้คุณโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไป ขอให้คุณนะคะ ได้รับคำ guideline แล้วก็ การคุ้มครองแล้วก็ส่องทางไปสู่แบบความสุขรอยยิ้มนะคะ แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็เรื่องงานน่าจะมาภายใน 7 วันนี้ละค่ะ ข่าวเรื่องงานหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่น่ารักน่ารักเนาะโชคดีนะคะ love ๆค่ะ